เพื่อเป็นการต้อนรับวันแห่งความรักในวันพรุ่งนี้นะครับบัวบูชาพาเที่ยววันนี้ก็เลยจะพาไปตามหาความรักแบบไทยๆกันที่ตลาดน้ำ kwan riam ครับไปติดตามจากรายงานได้เลยครับ
ค่ะ
เรียมเหลือทนแล้วนั้น
บรรยากาศริมคลองแสนแสบและเพลงนี้ คงจะทำให้คุณผู้ชมนึกถึงอ้ายขวัญและอีเรียมจากเรื่องแผลเก่าตำนานรักแห่งทุ่งบางกะปิ วันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมมาหาความรักแบบย้อนอดีตกันที่ตลาดน้ำ kwan riam ที่นอกจากจะรวบรวมของอร่อยไว้มากมายแล้ว ที่นี่ยังรวมเอาสัญลักษณ์ของความรักและกิจกรรมที่คู่รักสามารถทำด้วยกันไว้ด้วย มาถึงที่นี่อย่างแรกที่ต้องทำคือการมาขอพรที่ศาล kwan riam สัญลักษณ์ที่สื่อถึงความรักของ kwan riam ที่หนักแน่นแม้มีอุปสรรค คนส่วนใหญ่จึงมักมากราบไหว้ขอเรื่องโชคลาภและความรัก
เพราะเรื่องความรักครับ ให้ เรื่องความสำเร็จการงานต่างๆด้วยครับ
แล้วความรักนี่เป็นไงอธิษฐานว่ายังไงบ้าง
อธิษฐานว่าขอให้ความรักยืนยาวเหมือน kwan riam ครับ อุปสรรคใดๆก็ขัด ไอ้ ไม่มีเอ่อขัดขวางเราไม่ได้สองคนครับ
ก็อธิษฐานเรื่องงานเรื่องไม่เจ็บไม่ไข้อะไรพวกเนี้ยครับอืมครับผม
อ่าผู้หญิง
ค่ะ ก็อธิษฐานเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยังไงบ้างยังไง
ค่ะ ก็ความรักให้รักกันนานๆรักกัน แบบ <laughs> มีความสุขอะค่ะ
ตลาดน้ำแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นจากแนวคิดที่อยากจำลองวิถีชีวิตของชาวบ้านริมฝั่งน้ำให้คนรุ่นหลังเรียนรู้ ถ้ามาแต่เช้าตรู่หน่อย ทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์ ทางตลาดจะจัดให้มีการตักบาตรพระทางน้ำด้วยค่ะ โดยพระสงฆ์จะลงเรือเพื่อรับบิณฑบาตทั้งทางฝั่งวัดบำเพ็ญเหนือและวัดบางเพ็งใต้ ซึ่งดิฉันสังเกตเห็นว่ามีทั้งครอบครัวและคู่รักจูงมือกันมาทำบุญหลายคู่เลยทีเดียวค่ะ
ก็ประทับใจครับวัดที่นี่ดูสวยดีแล้วก็บรรยากาศดีใส่บาตรได้ตักบาตรริมน้ำด้วยเพราะว่า ก็เพิ่งเคยตักบาตรริมน้ำครั้งแรกเหมือนกันครับ
คุณผู้ชมคะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของตลาดน้ำ kwan riam ค่ะ นั่นก็คือสะพานเรือที่เชื่อมเอาสองวัดเข้าด้วยกันนะคะ ก็คือวัดบำเพ็ญเหนือแล้วก็วัดบำเพ็ญใต้ค่ะ ถือว่าเป็นตลาดน้ำแห่งแรกของประเทศไทยที่มีการเอาสะพานเรือเข้ามาเชื่อมสองวัฒนธรรมเข้าด้วยกันค่ะ และจุดนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นจุดยอดนิยมค่ะ ที่ไม่ว่าใครที่มาเที่ยวที่นี่จะต้องถ่ายรูปเก็บกลับบ้านไปค่ะ แต่ก่อนสะพานเรือแห่งนี้ทำมาจากโครงเรือเก่าที่ถูกนำมาต่อกันจนกลายเป็นสะพาน ซึ่งแผ่นไม้แต่ละแผ่นจะมีความยาวไม่เท่ากัน เวลาเดินจึงต้องระมัดระวังมาก เอาไว้เตือนใจคนให้มีสตินั่นเองค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ของความรักและความศรัทธาระหว่างคนและพระพุทธศาสนา อีกหนึ่งสัญลักษณ์ความรักของที่นี่ คือเป็ดแมนดารินพวกนี้แหละค่ะ นอกจากจะมีสีสันสวยงามที่สุดในบรรดานกน้ำด้วยกันแล้ว ยังมาพร้อมกับความเชื่อที่ว่า พวกมันเป็นสัญลักษณ์ของความจงรักภักดีในความรัก เพราะครองคู่เพียงตัวเดียวไปตลอดชีวิต และสัญลักษณ์ความรักสุดท้ายที่ดิฉันเห็นก็คือรอยยิ้ม และเสียงหัวเราะของผู้คนที่มาที่นี่ ทั้งครอบครัวและคู่รัก แสดงให้เห็นถึงความรักและความสุขที่อบอวลอยู่เต็มไปหมด พรุ่งนี้ก็เป็นวันวาเลนไทน์แล้ว คุณผู้ชมลองจูงมือคนรักและครอบครัวมาเที่ยวแบบไทยๆกันดูนะคะ มีของอร่อยๆให้ผลัดกันป้อนผลัดกันชิม ถ่ายรูปกับมุมสวยๆ หรือจะเลือกเดินซื้อของเก๋ๆก็ตามสบายค่ะ ส่วนคนโสดอย่าเพิ่งน้อยใจไปนะคะ ตอนไปถึงก็อย่าลืมกราบไหว้ศาล kwan riam ดู ตอนกลับอาจได้คู่กลับมาด้วยก็ได้ค่ะ ศุกร์หน้า โบบูชาจะพาไปเที่ยวที่ไหน ต้องติดตามค่ะ